สวัสดีจ้า มื้อนี้จะตำแครอท <coughs> เพิ่งฟื้นไข้พี่น้อง <coughs> กระเทียม บักพริกลงไป <coughs> ให้ยกตำเลยเนาะ <coughs> เบื่ออาหารคริสต์มาส เบื่ออาหารฝรั่ง กินอาหารบ้านๆ ตามภาษาเฮาเนาะ บักนาวลงไป <coughs> ตามด้วยกะปิ อโรมา ผงนัวฝรั่งบ่ <coughs> ขาดส้มขาดเปรี้ยวบ่ได้พี่น้อง <coughs> จิ้มน้ำ แซ่บ นี่เขาก็จะมี เขาเรียกหยัง คือจั่งหอมดองบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ของฝรั่งนะ ใส่ลงไปหลายๆ โลด น้ำมันพร้อม สวงวะ สวงวะ <coughs> เราก็จะมีมะเขือเลนลงไป ขอโทษเด้อพี่น้อง อาจจะได้ยินเสียงเด็กน้อยอยู่ด้านหลัง <coughs> เพราะว่าเด็กน้อยอยู่กับแม่ตลอดเด้อจ้ะ แต่เด็กน้อยบ่มีปู่บ่มีย่าเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นเสียหมดแล้ว อันนี้ก็บอกให้พี่น้องได้เข้าใจกันเด้อ <coughs> ต่อไปเราก็ใส่อันแครอทเนาะพี่น้อง เอาตีแซ่บๆ บัดนี้ <coughs> น้ำลายไหลไปขาแล้วเอ้ย โอ้ย นี่ก็จะมีแคบหมูนำ แต่บ่อยากใส่แคบหมูลงไป เพราะมันจะดูดซึมน้ำแม่นบ่ล่ะ แล้วมันจะบ่มีน้ำของตำแครอทเฮาเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวเฮามากินกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยฮ้องเพลง โอ้ หนูลืมเอาข้าวเหนียว เดี๋ยวหนูไปเอาข้าวเหนียวก่อน สวัสดีจ้าพี่น้อง <coughs> โอ้ย มาเด้อกินข้าวกินตำบักหุ่งนำกัน ตำแครอทลืมไป ตำแครอท <coughs> เจ็บคอพี่น้อง <coughs> บ่ค่อยสำบาย เป็นไข้หวัดติดกันกับลูกนี่ล่ะ แล่นเข้ามาครัวบ่น้อบัดนี้ ว่าแล้ว ก็เป็นหยังว่าหนูตำบักพริกมันเผ็ดน่ะ หนูย้านเผ็ดลูกไง อ๋อ Vad vill du? Kom in. เคาะประตูก่อนเข้ามา อ๋อ Stanna där, stanna där. Vad vill ni? Vad vill ni? Mamma ska äta mat nu.
Okej, mamma.
Okej, mamma kommer alldeles strax.
Hej då.
Hej då. แม่บอกว่าแม่กินข้าวอยู่ เดี๋ยวแม่มา แม่บอก <coughs> คือแบบว่า <coughs> หนูตำเผ็ดแม่นบ่ล่ะ หนูยังบ่ทันได้ล้างอันอิหยังก็เครื่องตำเลย หนูย้านมันเผ็ดลูกไง มีปูอัด ผักพี่น้อง แซ่บ <coughs> เนี่ย เขาเอิ้นหยังเกาะบ้านเฮา หอมดองบ่ แซ่บ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน <coughs> นี่ก็ข้าวรอบมิดไนท์ <coughs> ลุกบ่ขึ้นบางเว็นพี่น้อง เด็กน้อยก็เป็น หนูก็เป็น แต่หนูเป็นหลายกว่าเด็กน้อย <coughs> เป็นคือจั่งเขาเอิ้นหยังเกาะ ไข้จับสั่น ลืมไป โอ้ย เผ็ดพี่น้อง <laughs> เผ็ด <coughs> ทั้งเผ็ดทั้งเสบพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าว โอ้ยเนาะ สิเว้าเรื่องหยังเกาะ ประสบการณ์ ถ้าเฮาเป็นไข้หรือเป็นไข้เป็นหวัดจั่งซี้เนาะ ว่าเฮาสิได้ไปหาหมอบ่จั่งซี้นะ คือจั่งว่า ถ้าบ่เป็นอีหลีแบบ คือแบบต้องคลานเอาหรือว่าจั่งซี้ล่ะ แบบไปบ่ไหวกินน้ำบ่ได้ เข้าห้องน้ำอิหยังซี้บ่ได้พร้อม กินข้าวกินน้ำอิหยังบ่ได้ซี้ มาเป็นมื้อสองมื้อหรือสามมื้อจั่งซี้นะ โอเค หมอเขาจะรับ หรือว่าถ้าเราไปหาไปฉุกเฉินจั่งซี้นะ เขาก็รับอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้ามีไข้ประมาณ 39 ถึง 40 อิหยังซี้แม่นบ่ล่ะ คือโรงบาลเขาบ่รับเดะ เพราะว่าเขาก็คิดว่า หนึ่ง มื้อวานเจ้ากินข้าวบ่ หรือว่าอิหยังซี้นะ หรือว่าเจ้าเป็นมานานบ่ หรือว่าเจ้าหัวก็เป็นอิหยังซี้เนาะ แล้วก็นอกจาก ถ้าเจ้ากินยาไปแล้ว แล้วเขาเรียกว่าหยัง ความไข้ของความร้อนอะ หนูขอโทษเด้อถ้าหนูเว้าผิด ไข้ของความร้อนองศาน่ะ มันก็ยังบ่ <coughs> ผ่อนลงมาแม่นบ่ จากสมมุติว่า 41 หรือจั่งใดซี้ เพราะว่ามันต้องเข้าแบบฉุกเฉินแล้ว เพราะว่า แต่ถ้าสมมุติว่า 40 เจ้ายังบ่ลดลง 39.9 จั่งซี้ เจ้ายังบ่ลดลงภายใน 6 ชั่วโมงจั่งซี้นะ เจ้าก็ต้องแค่โทรปรึกษาจั่งซี้ แต่บ่แม่นว่าเขาจะแบบว่ามาทันทีเลยเดะ คือบ้านเฮาจั่งซี้นะ คือแบบว่า <coughs> ถ้าเฮาต้องสิไปหาหมออยู่อนามัยจั่งซี้ เฮาก็ต้องคอยจนวันจันทร์ เขาส่วนมากเขาจะมีการปรึกษาทางเว็บไซต์ ทางออนไลน์จั่งซี้บ่ แม่นบ่ล่ะ หรือว่าโทรไปก็ได้ มันก็จะมีนัมเบอร์อยู่ หนูคิดว่าเป็น 1177 หรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ แล้วบัดทีนี้ <coughs> นั่นแหละ <coughs> เขาก็จะบ่รับแบบฉุกเฉิน นอกจากเราไปหาอนามัย เขาก็จั่งหาวันให้เรา แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า เออ ฉันมีโรคส่วนตัว ฉันเป็นเบาหวาน หรือฉันเป็นความดันนี่ โอเค เขาจะรับเราเป็นเคสพิเศษจั่งซี้นะ แต่สมมุติว่าเจ้าบ่ได้มีโรคอิหยัง แต่เจ้าเป็นฟีเวอร์ เป็นไข้จั่งซี้ เขาก็คิดว่ามันแบบทุกคนก็ต้องเป็นไข้ในรอบปีอิหยังซี้ เขาก็จะคิดไปจั่งซี้ คือแบบว่าได้ไปพบแพทย์ยาก เมืองนอกเขาให้รักษาด้วยตัวเอง ซื้อยามากิน ถ้าบ่ซั้นก็โทรปรึกษาหมอ แล้วก็หมอก็จะเขียนใบสั่งยาให้จั่งซี้นะ แต่เราก็ต้องคอยเวลา เขาก็จะ booking ให้เรา ถ้าบ่ซั้นเราก็โทรปรึกษาเว้ากับพยาบาลจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ นั่นก็คือเขาจะทำเป็น case by case แบบว่าเขาจะบ่มีการแบบว่า น้อยมากที่จะมีแบบว่า โอ้ย ฉันรู้จักกับคนไข้นี่ ฉันจะให้คนไข้นี่ผ่าน <coughs> ด่านก่อนผู้อื่นจั่งซี้นะ มันเฮ็ดแบบจั่งซี้บ่ได้ มันเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ มันแบบผิดแม่นบ่ล่ะ แต่แบบว่าตามจริงเขาต้องเป็นแบบว่า เขาดู case by case ไงพี่น้อง แบบว่า ให้เกียรติ ให้เกียรติ ให้สิทธิ์ หนูพูดผิด ให้สิทธิ์สำหรับทุกคนเนาะ ให้สิทธิ์สำหรับทุกคน เท่าเทียมกัน เท่าที่เขาทำได้ มากินมาเนี่ย Nej, hörni.
No.
Vänta där, jag håller på att äta mat.
Nej, nej, det.
Ja, sluta, Melvin. Du får vara snabb.
Nej, mamma.
นี่ก็ลูกชิ้นฝรั่งพี่น้อง <coughs> หนูมากินกับข้าวเหนียว เขาไปกินกับหยังเกาะ มันฝรั่ง เบื่ออาหารคริสต์มาส <coughs> กินมื้อเดียวก็เบื่อแล้ว แต่คริสต์มาสมันม่วนสำหรับเด็กน้อย สำหรับเด็กน้อย เหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้ว ไข่แตกพี่น้อง <coughs> เอ้ย เผ็ดพี่น้อง โอ้ย เผ็ด แซ่บพี่น้อง มันแซ่บแบบเผ็ดๆ ส่วงจากไข้ไหม ลูกกับพ่อลูก โอ้ย เผ็ดแซ่บหลายพี่น้อง พักก่อนซั่น โอ้ย เผ็ดหลาย เลยไปเบิ่งลูกแล้วพี่น้องเอ้ย นอนก่อน แม่น เอ้ย เผ็ดหลาย ไปแล้วจ้า ไปเบิ่งลูกกันเด้อ สวัสดีจ้า โอ้ย เผ็ด